ครับหัวหน้าการเกษตรสิพามาชม ฟาร์มไก่ชนของเฮานะครับผม ไก่ชนของเฮาก็สิมี เป็นสายพันธุ์พม่าส่วนหลายนะครับ เป็นลูกที่เฮาเพาะเองบ้างแล้วก็นำเข้าบ้าง ตอนนี้ก็ กำลังสะสมประสบการณ์
เอาทดลอง
หลังจากห่างหายไปไปโดนครับ ก็เลยสิมาทดลองการเอาแหนแดงมาให้ไก่กินครับผม ตากล้องยังไงครับตากล้อง อ่ะกินอ่ะ
อ๋อ กินเป็นอยู่เว้ย <laughs>
สรุปว่าไก่ชนกินแหนแดงนะครับ นะครับเอามาทดลอง
เฮา เฮาต้องเอาจานมาใส่ให้บ่หรือว่าวางลงพื้นเลย
มาลงคืนเลยก็ได้มาตามมาตากล้อง
โรงเรียนไก่ อนุบาล โลกอนุบาลไก่เด็ก
นี่เป็นข้ออนุบาลไก่นะครับเป็น เอาแหนแดงมาให้ไก่
ก็อนุบาล
กินไหม
กิน
ว้าว อ่ะแล้วทำไมไม่เอาใส่ตรงกลางนี่ มันจะได้ไม่ติด เออ
อ่าเริ่ม
วาอยู่ เด็กๆชอบกิน เด็กๆชอบกิน
เอาละมั้ง เอาละครับ
มาเขาว่าแล้ว เอา
สรุปว่าได้ผลนะครับไก่ ไก่กินเนื้อแดง ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการผสมห้ำครับ
ปิดดิ
พอแล้วครับ
ป่า ไปหาพี่ใหญ่กัน อันนี้คู่บ่าวสาวบ่เนี่ย
นี่นำของมาจากโกเซมครับ ตัวแจ้ ให้แม่เขาก็มีแต่ บางตัวก็กินเป็นบางตัวก็กินไม่เป็นนะครับผม แม่แดง อาจจะเป็นบางตัวกินเป็นบางตัว แต่วันไหนหิวก็ต้องกิน
โอ้กระโดดเอาเลยเพื่อนนะ
อาหารที่มีโปรตีนสูงนะครับแหนแดง
หมดยัง ไอตัวนี้มันกินบ่เป็น ไอตินมันนี้กินเป็น เดี๋ยวพี่ไก่
น้องเธอตัดเดียว